คือทุกๆครั้งที่ไป festival อะไรอย่างเงี้ยยังรู้สึกถึงพลังของแบบแฟนๆที่เขาแบบเฝ้ารอเราอยู่เลย ใจมากๆครับที่ได้กลับไปเจอทุกคน
แล้วเขาตะโกนเรียกชื่อเราว่า
บางคนก็ร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย กำลังใจเยอะเหมือนเดิมเลยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับ ไปอีกรอบนะครับแล้วก็จริงๆพี่ว่าคือทุกๆครั้งที่ไป festival อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกถึงแบบ ยังรู้สึกถึงพลังของแบบแฟนๆที่เขาแบบเฝ้ารอเราอยู่เลยอะไรเงี้ยรู้สึกถึงกำลังใจที่เขาส่งให้มาแล้วก็แรง support ที่มันมากขึ้นมากขึ้นทุกครั้งที่เราไปอะไรเงี้ยดีใจมากๆครับที่ได้กลับไปเจอทุกคน
แล้วเขาตะโกนเรียกชื่อเราว่า
บางคนก็ร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออจริงๆเหมือนพอพอสิ่งที่เขารอเรามาสามปีอะไรเงี้ยเราได้ไม่ไปทำ mission ตรงนี้ให้เขาให้ให้กับเขาแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆเราตัวเราเองอ่ะเราก็รอมาสามปีเหมือนกันนะที่จะได้มาเจอพวกเขาด้วยครับ
อันนี้คือความประทับใจเลยใช่ไหมครับสำหรับความคิดถึงที่ได้พบปะแฟนๆที่นั่น
ใช่ครับจริงๆเป็นเป็นความประทับใจจริงๆไม่ใช่แค่ festival ที่นี่นะครับผมหมายถึงทุกที่เลยที่เรามีโอกาสได้เจอแฟนๆต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมต่างชาติอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆที่เราจะได้ไปเจอเขาทุกๆครั้งที่เจอเขาเราก็รู้สึกว่าเออเราประทับใจใน
อย่างครั้งที่สองไปครั้งอืมอย่างครั้งที่สองไปครั้งนี้เป็นไงบ้างครับคุณแม่จีนจัดหนักกว่าเดิมไหมคะ
ในตัวเขาตลอดเลยครับ ก็ก็ก็คล้ายๆเดิมนะครับผมก็จริงๆพี่ว่าเออเขาก็ยังให้ให้แรง
อืม
support ที่ดีเสมออะไรอย่างเงี้ยยังมีโปรเจกต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่เขาแบบพยายามทำให้เราทุกครั้งที่เราไปด้วย
ได้เห็นอะไรบ้างโปรเจกต์ที่เขาทำให้
ก็จะมีธงบ้างมีแบบ
อาใช่
standee บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกครั้งที่ไปก็จะมีอะไรแบบเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เขาแบบทำให้ก็น่ารักครับ
feedback ดีขนาดนี้อันต่อไปมีมาหรือยังครับติดต่อมาหรือยังครับ
ก็จริงๆมีมี plan ๆว่าจะที่คุยไว้อยู่ด้วยครับผมยังไงก็รอติดตามแล้วกันครับภายในปีนี้แหละครับ
แต่คราวที่แล้วที่ได้ไปขึ้นอย่างเงี้ยได้มีการแบบว่าได้พักผ่อนได้ไปเที่ยวหรือได้ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยมีเวลาไปไหม
ไม่ได้ไม่เห็นได้ไปเลยอ่ะ
หรอ
ไม่เห็นได้เคยไปเลยก็
ก็คือไปทำงานอย่างเดียว
ทำงานอย่างเดียวเลย
ไปทำงานปกติก็ส่วนใหญ่ถ้าไปก็ไปทำงานตลอดอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ยุ่งๆด้วยก็ยังไม่มีเวลาแบบไปถึงแบบไปพักอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ก็ตารางเราแน่นไงลูก
มันโทษผู้จัดการ
เอา เอาอีกแล้ว เออแต่เราต้องหาเงินช้อปปิ้งไงลูก
ใช่เราช้อปปิ้งเยอะไง
เออ
แล้วยังมีเดินสายไปพบปะแฟนๆที่ต่างประเทศไหนอีกไหมครับ
เออ
เดี๋ยวจะมี plan ตามออกมาเรื่อยๆครับผมประมาณช่วงช่วงปลายปีนี้แหละครับช่วงช่วงใกล้ใกล้ๆปลายปีนี้ใกล้ๆนี้แล้วด้วยจริงๆ
ก็จะบินบินบ่อยมากขึ้น
ใช่ช่วงนี้ก็จะบินบ่อยมากขึ้นครับผมช่วงนี้ก็จะจะเป็นงานต่างประเทศซะส่วนใหญ่ครับ
แล้วนะตอนนี้คิวสรวนไหมครับ
ต้องดู สรวนไหม
เพราะว่าหลังล่าสุด
ล่าสุด
ที่โดนยกเลิกกระทัน
เอ็มยู แม็กกำลังเลิกกัน
อ๋
หัน
เออเอ็มยูทีมไหม
อ ก็สสรวนไหมพี่ว่าพี่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับผมจริงๆแบบเขาก็พวกเราทุกคนก็พยายามทำงานด้วยกันตรงนี้กันหนักมากครับผมก็สรวนไหมอาจจะสรวนที่ว่าช่วงนี้แบบทำงานเยอะวุ่นๆนิดนึงเบอร์เบอร์หน่อยๆพี่ว่ารายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยก็ตามตามที่ทางทางบริษัท
อืมอืม
เอ่อสองสี่เจ็ดใช่ไหมครับผมประกาศเลยครับผมเรื่อง
ค่ะ
detail อะไรต่างๆ คือทางทางตัวเพลงแล้วก็ทางบริษัท พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับผมแล้วก็ทำตามข้อสัญญาข้อตกลงทุกอย่างมาตลอดครับ
มันมีสัญญาณอะไรบอกก่อนไหมครับพีว่ามันก่อนที่จะยกเลิก
เราก็
จริงๆพี่พี่ก็รู้ไม่ไม่ไม่นานไม่ต่างจากที่ทุกคนรู้นะครับ
อืม
พี่ก็รู้ก่อนจริงๆประมาณแบบโอ้สองวันหนึ่งสองวันอะไรอย่างงี้เหมือนกันครับผมว่าจะมีการยกเลิกเอ่อ
อืม
เอ็ม ยู ที Max เกิดขึ้นครับ